คุณมากที่ไว้วางใจส่งเหรียญสวยๆมาขายให้ป้านาถนะคะ หยิบมาเหรียญไหนก็บอกเลยเนาะคุยถึงเรื่องเหรียญนั้นเลยเนาะเหรียญแรกนี่คือเหรียญนะคะ อ่านที่เหรียญเลยนะคะ คุยกัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นเหรียญสถาปนาพระเทพนะคะ ทุกคนพระเทพนี่ถูกสถาปนาให้เป็นเจ้าฟ้าให้เป็นพระเทพนะคะ สถาปนาเป็นรัชทายาทนะคะ เป็นผู้หญิงที่ถูกเป็นเป็นผู้หญิงแล้วก็ได้รับการสถาปนานะคะ สมเด็จพระเทพค่ะ เนี่ยค่ะ วันที่นะคะ วันที่วันที่ห้าธันวานะคะ เป็นเป็นวันของ ในหลวงค่ะห้าธันวาสองห้าสองศูนย์ประเทศไทย เนี่ยค่ะ มีตราสัญลักษณ์ของพระองค์ท่าน เดี๋ยวดูก่อนว่าพระเทพจบการศึกษาเหมือนกันไหม อันนี้พระบรมอ๋อเนี่ยค่ะเขาไม่เหมือนกันนะตราสัญลักษณ์เขาเปลี่ยน อันนี้เป็นของจุฬาของมหาวิทยาลัยที่จบการศึกษา นะคะ เหรียญรับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะเหรียญที่หนึ่งบาทที่ระลึกนะคะ รับซื้อเหรียญละสี่บาทเหรียญพระเทพจบการศึกษา อันนี้อันนี้เป็นเหรียญพระเทพ อ่าสถาปนาพระเทพนะคะ ก่อนนี้ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เรียกพระเทพเนาะสถาปนาแล้วถึงได้เป็นพระเทพนะคะ แต่เราจะเรียกเหรียญนี้ว่าพระเทพผมสั้น ค่ะเราจะเรียกกันตามลักษณะเหรียญส่วนมากเลยนะ ลักษณะเหรียญคือพระเทพผมสั้นเราก็จะเรียกพระเทพผมสั้น จะเรียกกันว่าพระเทพผมยาว แต่จริง ๆ ตอนนี้ยังไม่เป็นพระเทพนะคะ ยังไม่ใช่พระเทพนะคะอันนี้คือเนี่ยค่ะ เจ้าฟ้า สิรินธรเห็นไหมคะ ไม่ใช่พระเทพนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญเจ้าฟ้าสิรินธรค่ะ ประเทศไทยเจ้าฟ้าสิรินธรว่าไปเหรียญพระเทพนี่เยอะกว่าเหรียญพระบรมเนาะ เยอะกว่าจริงๆเหรียญที่ระลึกอะค่ะ เหรียญนี้ชื่อเต็มๆของเหรียญก็คือ บัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเห็นไหมคะ บัณฑิตพระองค์แรก ค่ะคือจบ จบในมหาวิทยาลัย จบมหาวิทยาลัยในประเทศไทยพระองค์แรกอะเนาะเป็นเจ้าฟ้าเนาะ เจ้าฟ้าพระองค์แรกที่จบมหาวิทยาลัยประเทศไทยเมื่อปีสองห้าสองศูนย์นะคะด้านหลังเขาจะเป็น แบบนี้นะคะตราของ มาสู่ด้านหน้านี่เลย เจ้าฟ้าสิรินธรประเทศไทยเห็นไหมคะเขายังไม่ได้เป็นพระเทพใช่ไหมคะพอ จบการศึกษามานะคะอันนี้อ่ะเดี๋ยวก็ดูวันที่ก่อน เอ่อ เออไม่มีเดือน บอกพศเฉยสองห้าสองศูนย์พอพอเหรียญสถาปนาก็ปีเดียวกันสองห้าสองศูนย์ อันนี้เหรียญสถาปนาก็ปีเอ่อสอง สองสองห้าสองศูนย์เช่นกันเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็จะเป็นเจ้าฟ้าสิรินธรนะคะแล้วก็ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระเทพนี่เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเล่าให้ลูกหลานฟังได้ค่ะเป็นประวัตินะคะเก็บเหรียญไว้สองเหรียญอย่างเงี้ยแล้วก็เอา บอกเนี่ยเมื่อก่อนท่านไม่ได้พระองค์ท่านไม่ใช่เป็นพระเทพนะพระองค์ท่านเป็นเจ้าฟ้าสิรินธรนะแล้วก็มารับการสถาปนาโปรดเกล้าเป็นพระเทพอะไรเงี้ยค่ะคุยให้ลูกหลานเราฟังได้